เคยได้ยินว่ามีทศบารมีบารมีสิบประการเช่นวิริยะบารมีเมตตาบารมีทานบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ อืม
คือการบำเพ็ญแบบมากๆมากๆอ่าเนี่ยพี่เต่าจะโชว์ให้ดู
เดี๋ยวพี่เต่าขึ้นให้
ใช่ใช่เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่สามสิบเลยนี่จัดเลยพี่เต่าสามสิบ
อ่า อ้าวพี่มีบารมีไหม มีบารมีก็เปิดมา
<laughs> นี่
อ่าซึ่งบารมีสามสิบทัศเนี่ยจริงๆเราจะเคยได้ยินบอกว่ามีสิบใช่ไหมฮะ
ครับ
มันคือสามชุดอ่าซึ่งคนทั่วไปทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้แค่บอกว่าชุดแรกเนี่ยมันชุดที่แบบใครๆก็ทำได้แบบผิวๆการทำทานบารมีอย่างเงี้ยเราให้ทาน
อืมอืมอืม ครับ
เราทำได้ถูกไหมฮะทำบ่อยๆใช่กดเข้าไปเลยครับ
ดอกจันสี่เก้าสี่สามสามสามนี่คือทานบารมีเลย
เราทำทานบารมีอยู่
ครับผม
ปึ๊บทำอย่างเงี้ยทำทานทำทานทำทานบ่อยๆก็สร้างบารมีในตัวทานขึ้นมา
ครับ
เห็นไหมทำวิริยะบารมีก็ขยันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อืม
เมตตาบารมีก็เมตตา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 เป็นร่มโพใหญ่ของทุกสรรพชีวิต
ครับ
อย่างเงี้ยทำก็สะสมไปเรื่อยๆซึ่งผ่านสิบอันแรกเนี่ยคือคือล็อตแรกเนี่ยเราก็ทำกันไปถ้าเราอยากเข้มข้นกว่านั้นอีกก็คือจริงๆมันเหมือนกันนั่นแหละแต่ทำให้มันหนักกว่าเดิมอะภาษาง่ายๆ
อืม อืม
คือทำแล้วเอาให้หนักกว่าเดิมทำจากที่แบบว่าคิดได้ก็ทำ
ครับ
จะเป็นเลเวลแรกอันที่สองคือทำจนเป็นนิสัยเนาะต่างกันนะฮะแบบแรกนี่คือทำคิดได้เออก็ทำบางอาจจะคิดนิดนึงว่าทำดีเปล่าวะไอคนนี้มันไม่ดีอย่าเมตตามันเลยแล้วกัน
อืม
เราเมตตาเฉพาะคนอันนั้นกันอันนี้คือแบบขั้นแรกทำเท่าที่ทำได้พอผ่านไปอันที่สองชุดที่สองก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบจริงๆเหมือนกันเลยแต่มันการทำจนทำเป็นนิสัยอ่ะไม่ว่าคนนั้นจะดีไม่ดีอาจจะมีความเฮ้ยทำดีเปล่าวะสุดท้ายก็ทำอยู่ดี
ครับ
นี่เป็นนิสัยละขั้นที่สามคือทำหนักมากทำแบบว่าไม่เลือกจริงๆเมตตาแบบไม่มีประมาณจริงๆไม่ได้สนใจว่าคนนั้นจะดีจะเลวจะอะไรก็ตามขอให้มีโอกาสเข้ามาหรือไม่มีโอกาสเราก็จะพยายามแสวงหาทำบารมีให้ได้
ครับ
แบบยิ่งยวดก็คือจะเป็นขั้นยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
อื
ยิ่งยวดแบบยิ่งยวดแบบจริงจัง
ม อันนี้คือ คือนี่คือสร้างโอกาสด้วยไม่มีโอกาสนี้ก็ตามก็สร้างโอกาสใหม่ๆให้มันได้ทำ
ใช่ครับ สร้างโอกาส อืม
บารมีอืม